ขณะนี้แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ ก็มี พระเจ้านะครับท่านมารอ รับหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านอยู่ ที่วัดนี้นะครับเนาะวัดอะไรนี่วัด ศิลา วนารามนะครับศิลาวนารามนะครับ นะครับท่านอยู่ ที่วัดศิลาวนารามนะครับบ่อหินนะครับหรือว่าวัดบ่อหิน นะครับฝั่งซ้ายมือของเรานี่นะครับเนาะ ท่านมารับหลวงตาบุญชื่นนะครับ สาธุครับผมนะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับเนาะก็ ช่วงหน้านู้นนะครับที่มองไปนะครับจะเป็น จุดที่หลวงตาจะพักเท้าช่วงเช้านะครับ สาธุสาธุครับผม แพ็คนี้ด้วยครับคุณลุงคุณลุงแพ็คแพ็คนั้นด้วย สองแพ็คเลย
สับลงเลยครับ พี่วางโทรศัพท์ลงก่อนพี่
สาธุครับผม สาธุสาธุนะครับ น้ำที่เรานำมานะครับมีสองแพ็คนะครับถ้าไม่ซ้อนกันก็ ยกได้ก็ยกทั้งสองเลยนะครับเนาะ ให้หลวงตาท่านรับก่อนนะครับถึงวางไว้นะครับ สาธุครับผม นะครับจุดนี้วิวสวยนะครับจะทำ
มีซองอะไรไหมปัจจัยไหม
ปัจจัยออกไปค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปัจจัยเพิ่มมารับเด้อไม่เป็นไรไม่ผิด
วางเลยค่ะวางเลยนะคะ
ใส่กระเป๋าก่อนพี่ มายกน้ำขึ้นยกนมนะครับสาธุสาธุ
วางโทรศัพท์นั่งนั่งลง
เอาโทรศัพท์ออกจากมือค่ะคุณแม่
สาธุสาธุครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เลี้ยวแล้วนะครับ ตอนนี้เลี้ยวอ่า อ่าเข้าแล้วนะครับถึงที่พักเช้าช่วงเช้าแล้ว นะครับ
เราไม่ร้องแล้วค่ะไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วตอนนี้ไม่ร้องแล้ว
ดีใจนะคะแม่
ไม่ร้องแล้ว
ครับ
เป็นคนตักน้ำล้างเท้าให้หลวงตาอู้ดีใจดีใจ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ตอนนั้นเขาร้องไห้ใช่ไหม ตอนนี้ขึ้นบ้าน
หัวเราะ
ร้องใหญ่เลย
ร้องแล้วไม่ร้องแล้วพอแล้ว
อนุโมทนาสาธุบุญนะคะแม่สาธุ
สาธุสาธุครับตอนนี้ หลวงตาท่าน ได้พักแล้วนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับ สาธุครับผม ตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้พักเท้าช่วงเช้าแล้วนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ครับขณะนี้ก็แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที นะครับแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ นะครับท่านจาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียนนะครับ บ้านเขาพริกไทยนะครับ ท่านพัก จำวัดท่านพักเท้าช่วงเช้านะครับ ที่บ้านหลังนี้นะครับเนาะ พักเท้าช่วงเช้านะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับผมจะได้ถ่ายทอดอัปโหลดให้ญาติธรรมได้รับชมไปเรื่อยๆเป็นช่วงๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ